รหัส 307 งานหนังชามัวธรรมชาติ รหัส 307 คุณพี่ไซส์นี้คือใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอ่ะฐานกระเป๋าของเขาค่ะสำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งนะคะ 9 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ และความหนาค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วเต็ม 4 นิ้วเต็มของกัญญาคือวัดรวมแบบนี้เลยนะคะ 1 ลอน 2 ลอน แล้วก็ 3 ลอนนะคะ 3 ลอนนี้รวมกัน 4 นิ้วนะคะโลโก้ของเขาค่ะจะเป็นโลโก้พิมพ์ความร้อน หนังของเขาจะเป็นงานหนังวัวแท้นะคะ เป็นหนังชามัวธรรมชาติ หนังชามัวธรรมชาติตัวนี้ค่ะ คุณพี่เวลาที่ได้ไปเนี่ยคุณพี่จะรู้สึกว่าเนื้อเขาเป็น matte matte และมันจะเห็นลวดลายหนังตามธรรมชาติค่อนข้างเยอะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ คุณพี่ใส่ของจูใจค่ะ แล้วก็ตัวกระเป๋าคือจะนุ่มนิ่มค่ะ คุณพี่เวลาเอาไปใช้นะคะ มีความนุ่มนิ่มมากๆ ถ้าเป็นงานไซส์เล็ก ๆ อย่างเงี้ยประมาณ 9 นิ้ว 10 นิ้วค่ะ คุณพี่น้ำหนักก็จะแบบไม่ได้แบบหนักเวอร์วังอะไรมากนะคะ คุณพี่ที่ใช้หนังวัวแท้กันอยู่เป็นประจำเนี่ยอันนี้สะพายได้นะคะ สบายๆแน่นอนอ่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ช่องใช้งานทั้งหมดนะคะ จะนับว่าเป็น 50 ค่ะคุณพี่เริ่มจากซิปแรกเลยซิปแรกตัวนี้นะคะ ความจุของเขาเนี่ยจะบอกว่าใส่ iPhone 14 Pro Max ได้ด้วยช่องแรกสุด ช่องแรกสุดด้านหน้าตรงนี้ คุณพี่ iPhone 14 Pro Max ตามด้วยชั้นที่ 2 อันนี้ใส่ power bank ได้ หรือเอามาใส่ถ้าคุณผู้หญิงใช้เอามาใส่แป้งพับลิปมันลิปกลอสใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางได้เนาะซิปที่ 2 ซิปที่ 3 ค่ะ ตัวนี้จะเริ่มใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้แล้วนะคะ เริ่มใส่กระเป๋าตังค์ยาวได้เลยนะคะ เป็นงานช่องซิปใหญ่โล่งกว้าง ถ้าคุณพี่ทำงานนะคะที่ต้องใช้ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับเงินสดธนาคารบ่อยๆ ใบนี้ก็น่าสนใจนะคะ ใส่เงินสดนี้ได้หลายแสนบาทเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้เนาะเผลอๆล้านหนึ่งก็ใส่ได้ ตามด้วยช่องซิปที่ 4 ค่ะ ด้านในจะมีซิปผนังให้ 1 เส้นนะคะ ความจุของเขาคือเหมือนกับช่องซิปที่ 3 เมื่อสักครู่นี้เลยคือกว้างนะคะ และใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ 8 นิ้วก็ใส่ได้นะ จบ 4 ช่องซิปแล้วช่องซิปที่ 5 ค่ะ อยู่ที่ด้านหลังตัวนี้ซ่อน book bank ได้ซ่อนพาสปอร์ตได้นะคะ ผ้าซับในของเขาคืองานผ้าพรีเมียมค่ะคุณพี่เป็นงานผ้าพรีเมียมนะพิมพ์ลายแบรนด์ในตัวผ้าพรีเมียมตัวนี้ไม่ขึ้นขนไม่ลอกร่อนแล้วก็ไม่ลอกเหนียว คุณพี่อายุการใช้งานคือ 8 ปีบวกบวก 8 ปีอยู่ได้ ขูดแล้วไม่ขึ้นขนสีไม่ตก นะคุณพี่นะผ้าซับในจะอยู่สวยตลอดนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ 3 สีพร้อมส่งนะคะ เป็นรุ่นขายดีตลอดกาลรหัส 307 เป็นงานคาดอกคาดเอว ปรับสายสั้นยาวนะคะได้นะ ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อน ตามด้วยนะปลดตัวล็อกด้วยหัวเข็มขัดค่ะคุณพี่ 307 ค่ะ 3 สีพร้อมส่ง สีที่อัญญาสะพายอยู่คือสีแทนค่ะ 307 สีที่ 2 ค่ะคือสีตาลนะคะ สีตาล และสีสุดท้ายค่ะคือดำค่ะคุณพี่ ใครที่ชอบงานแบบหนังธรรมชาติเพียวๆนะคะ คุณพี่นะเอาหนังชามัวธรรมชาติได้ 1,990 บาท